ขอบคุณคุณแม่จุไดอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ USA นะคะ คุณ RA นะคะ สวัสดีน้องพัทรมนด้วยนะคะ แอนขออีกที 0984042386 นะคะ คุณจ้าสวัสดีลุงแอน สวัสดีค่ะ คุณนวลจันทร์ใจเต้นไม่เป็นเลยนะคะดูให้ทุกช่อง อุ้ยเป็นกำลังใจให้พี่แอนด้วย เฮ้ย สติ๊กเกอร์ ขอบคุณค่ะ ค่าขนม ขอบคุณแอนทันตะวันด้วยนะคะ ให้กำลังใจค่าขนม 200 บาทขอบคุณค่ะ น้องตะวันก็น่ารักเสมอนะคะจ้ะวันนี้ก็มีดอกไม้จากทานตะวันให้กับทีมทนายนะคะหนึ่งช่อเป็นดอกทานตะวันจริง สวยมากนึกว่าแต่ของปลอม ที่จริงไม่ใช่ของปลอมก็ของจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะก็เก็บไว้ที่รถของยายก่อนนะคะยายสมอนเพราะรถยายสมอนเย็น และมีความเย็นนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะมอบให้กับลุงนะคะ วันที่ตอนที่เขาแถลงการนะคะจากขอบคุณแอดทานตะวันด้วยนะคะ คุณวันนี้สวัสดีค่ะ คุณชนธิดาสวัสดีจ้าขอบคุณ ช่องละ10 นาทีน้าแต่ไปไหนแล้วน้าแต่เข้าไปด้านในแล้วค่ะ
นักข่าวนะคะ
นะคะเข้าไปด้านในแล้วนะคะ
นี่นักข่าวนะคะสิ
ลุงพล
<laughs>
ส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะคุณเตรียมชัย สวัสดีน้องแอนเป็นกำลังใจให้คุณเตรียมจันทร์น้องแอนป้าให้กำลังใจลุงป้านะคะ คุณพัทรสอนนะคะ คุณพัทรมนชาแนลสวัสดีรอบห้องเลยนะคะ คุณ KUL นะคะ เอ้าอุ้ยคุณแม่
ใครแอน
สติกเกอร์รัวๆเลย ปุ่มไม่เสียแล้ว
ปุ่มไม่เสีย
ขอบคุณคุณแม่ก้อยนะคะคุณแม่ก้อยก็มีเซอร์ไพรส์กับลุงด้วยนะคะแอนแอนก็ เสียใจมากเลยนะคะ สั่งพวงมาลัยมาไม่ได้
แล้วของเสือไปเอาซื้อนำมาจากไหน
ใคร
ของเสือที่กลมๆอ๋อ
เสือสั่งมาก่อนแล้ว ใช่ค่ะแอนแอนสั่งไม่ได้เลยแม่แอนแอนสั่งพร้อมกับป้าไทยบ้านเลยแต่ของป้าไทยบ้านมา
อืม
แต่มันเป็นพวงมาลัยที่เราจะใส่ธุระบัตรลงไปมาลัยเงินนะแต่ว่าไม่ได้เลยค่ะแอนแอนก็เลยไม่ได้มีมาลัยเลย ก็คงจะเป็นการมอบนะคะ ให้กับลุงเลยนะคะจ้ะ
ฮะ
ลือเนอแม่เด้อนะคะ
เข้าห้องน้ำเหรอ
จ้ะ คือแบบสั่งก่อนแล้วอะสั่งก่อนหลายวันแล้ว
ฮะ
แต่ว่า รู้สึกว่าเขาจะส่งช้าค่ะ น่าจะเป็นทางร้านเขาด้วยแหละนะแอนแอนก็เสียใจด้วยไม่ได้คล้องมาลัยที่คอให้ลุงเลยอะนะคะจ้ะโอเคจ้านะคะ ก็ต้องขอโทษ FC ด้วยนะคะนะคือเป็นคนที่แบบถ้าตั้งใจก็สั่งเลยค่ะ แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจเรา <laughs> พี่สวัสดีค่ะ เอาเขาไม่ได้ยิน
ขอสัมภาษณ์
เขาจำเราไม่ได้
แอนขอสัม
<laughs> นะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เขาเรียกว่า ช่วยนะคะ ช่วย support เรื่องอาหารด้วยนะคะเมื่อวานเนาะนะคะ
เขาเจ้าเอิญสแต็กเขาแล้วครับผม
ไปบอกจะกระซิบผู้เดียวเด้อ
มาแล้วครับเอาสแต็กมาสั่นมา
เนาะ ป้าดีใจแทนลุงและป้านะ
กินทนายอุทัยเดี๋ยวหนาปั๊บเลยว่ะ
คนให้กำลังใจรักทุกช่องนะคะ
เอาเขาจังไดกับชัดแตกกับชัดแตกรถ
คุณจีนาสวัสดี
เออเอารถชัดแตกรถ
คุณสำรวยนะคะ คุณมิยาวดีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เอาน้ำ
เราก็ไม่กล้าเสียงดังนะคะ
ให้
เพราะว่าเดี๋ยวโดนเขาว่า
วันนี้ก็บอกว่า
เดี๋ยวน้องแอนก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ของผู้ใดเนี่ยของผู้ใดเนี่ยของ FC ผู้ใดเนี่ย
แอนใช้แม็กติดเลยแอนใช้แม็กติดเลยนะคะ
FC ผู้ใดเนี่ย ผู้ยิ่งเจ้า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูมอบให้กับลุงเลยค่ะ
อ๋อพี่นิดนอร์เวย์นะครับผมขอบคุณครับพี่
จ้ะเดี๋ยวหนูมอบกับลุงเลยค่ะ คุณดาคะสวัสดีจ้าคุณยายเพียงสวัสดีจ้า
อ๋อขอบคุณพี่นิดนอร์เวย์แล้วก็โรสตอรี่นะครับ
นะคะ คุณสำรวยสวัสดีค่ะคุณ
ที่ให้พวกข่อยได้มีสแต็กนะครับผม
AM นะคะสวัสดีค่ะนะเดี๋ยวบอกลุงนะคะว่ามีใครให้ด้วยนะ
ก็เรียนไม่เรื่อยเจ้านี่
เอาเซฟกันสวัสดี
คะจ้ะ แอนนักข่าวมาหลายช่องไหมนี่นะคะนักข่าวอยู่ทางนี้นะอยู่ข้างหน้านี้แต่ว่าแอนก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเขาเท่า
เดี๋ยว บักลำไยนี่ของผู้ใดกิน แม็กลำไยของผู้ใดกิน
เราซื้ออะไรกินก็มี
ไหร่นะ ค่ะ เสียงกระชิดค่ะ เสียงกระชิด เสียงกระชิด
ต้องพิสูจน์บ่เนี่ย
หนูไม่กล้าพูดเสียงดังหนูต้องรักษามารยาทก่อน
แบบนั้น พี่จะ
แบบดีเลยครับแล้วก็
นะคะปกติหนูก็เป็นคนเสียงดังนะ
มีน้ำพริก
สวัสดี
แต่ว่า
มาด้วย
นะครับผมโอ้มีแจวมีน้ำพริกนะครับผมขอบคุณนะครับพี่โรสตอรี่แล้วก็
หนูจะเงียบๆคุยแค่นี้แหละ นะคะคุยเบาๆแค่นี้นะ
ผู้ใดก่อนอีกผู้หนึง
แอนขอให้ลุงป้ามีความโชคดีนะหน้า
กินหรือยัง
ฮะ
ปกเห็นน้าแตมาแล้วใช่ค่ะน้าแตมา
ผู้ใดอีกผู้หนึง
ยังไม่กินข้าวเช้านะ
น้าแตมาค่ะ เสียงพอลลี่นะคะ
ม่อนยังก่อน
คือวันนี้มา 20 กว่าช่องเลยนะคะ
มนพิเศษ
ไม่ว่าจะเป็นช่องทนายอุทัยนะคะ
สวัสดี ขอบคุณครับพี่มนพิเศษแล้วก็รถสตอรี่นะครับผม
ช่องอิสระนะคะ คุณอะไรเนาะนะคะพี่แดงพอลลี่นะคะ
โอ้มันมี
ห้วยบอกกับว่าบอกกับพี่ตัวอะไรอยู่บนนั้นแม็ก
แล้วก็กกตูมกกอกก็มาหมดค่ะ มาหมดเลยค่ะ
มันก็ติดบน
อือหือ
แล้วก็ที่ทุ่งนาก็มี
แม่สติ๊กเกอร์นะแม่สนะ
บรรยากาศดีจริง
นะคะ ดีใจมากที่รวมทีมอีกครั้ง
ทุบเอาสติ๊กเกอร์มาปิดปากบักหลาก่อน
ค่ะ
แล้วมันห่างกันแค่ไหน
น้าตายน้าแตมาค่ะใช่ค่ะน้าตายน้าแตมาอยู่
170
170 เนี่ยมันยิงถึงไหม
ด้านใน นะคะอยู่ด้านในเนาะ
ไม่ถึงใช่ไหม
รีบกิน
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ฮะ
กินเย็นหมดแล้วกัน
ไม่ยินเสียงอะไรเลย
เอาถ้าเกิดมัน 03 มาตัว 03อ่ะ
กินมาถึงแล้ว ขอมาหอดตะหมู่บ้านนี่
320เอง
เหรอ
YouTube ยังเหนียวแน่นนะคะใช่ค่ะ
ทำไม ไม่ถ่ายให้
ที่เห็นหน้าตากัน
สวัสดีค่ะทนายอุทัย
ก็ยังเหนียวแน่นนะคะแอนบอกพี่ด้วยเสียงดังๆก่อนมาถึงก็ไปยืนเลย
นี่จ้า
แล้วเขาอพยพไปอยู่ไหน
คอยกระว่าตาแดดด้วย
ไม่กล้าบอกค่ะเดี๋ยวเขา
หนังสือได้
ก็ประมาณที่
ว่าเรา
อันพวกเจ้าบ่เอา
ถูก
ไม่เป็นไร
มัน
เหรอ
ค่ะ
มาประมาณ
ของใครของมันเนาะ
เจ้าทุกอย่าง
ห่าง
นะคะส่วน
ที่ปนแต่ว่า
จากตรงนั้นไกลไหม
ช่องเราก็พูดแค่นี้แหละ
แอชิดหล่อ
นะคะ
60โล
ให้น้อย
พูด
ใช่ไหม
ลงหน่อยว่า
เบาๆค่ะ
โอ้ยมันพ้นรัศมีแล้วนะ
สันผมหล่ออยู่แล้วผมหล่ออยู่แล้ว
ไลฟ์ที่จะปา
ไม่พ้น
แค่
ดง
แต่มันพ้นแล้ว
102 102
อ๋อคุณตาม
มาถึง
100 มันกระโดดไป
มาดู
เมื่อวาน
กระโดดมา
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ก็ไอ้
102 100 กระโดดไป
ไม่เห็นเลย
21 แล้วนะ
กระโดดมาเหมือนคน
คุณจูเลีย
รัศมีตรงนั้น
หายคิดถึงในวันนี้ว่าสันงานนี้น้องชิด
สวัสดีจ้า นักข่าวก็กระจายกันอยู่ตามจุดนะคะ
ก็จะหมดแล้วก็
นักข่าวก็กระจายกันอยู่ตามจุด FC เห็นไหมคะ
เลย ครับ ครับผม
กินข้าวเรื่อยนะครับ
นะค่าสติกเกอร์หักไป
ได้ฟังกรุงเสียงเบาๆนะครับหัวหน้า
ของฝาก
30% แล้วอยาก
ว่าสัน
เอาแล้วทนาย
เห็นนักข่าว
ครับ
ทำไมไม่ไปถ่ายตรง
หันแสงหรอ
ผมครับผมเสียงเบาๆผู้
นั้นเลยอ่ะ
อ๋อนะคะ
ใดหาเนี่ยมา
ถ่าย
ใช่ค่ะ
ปิดปากก่อนกันแล้ว
ช่องบกอ่ะ
เกิดมันยิงมาโดนรถเราเลยเสียพี่
นี่ค่ะ นักข่าวยืนอยู่ตรงนู้นนะคะ
ตอนนี้ลุงป้า
เหรอ เอาเรา
ตามมาดู
บ้า
ก็เหมารถ
นักข่าว
ไม่ใช่
ไปดิ
ช่องนะคะจ้า
วันนี้ลุงป้ามาไอ้
ลุงไลฟ์
ไม่เสียงเลย
ไปต่างประเทศ
นี่ครับผมมา
อ๋อ
ราชการต้อง
ฟัง
มันจะไปยิงตรงไหนล่ะมันไม่ได้ยิงกัน
ติดนิดนึง ตื่นเต้นสุด
อุทธร
แล้วมันมีแต่หนังสติ๊กอ่ะ
ก็สุดๆข่าวดีนะคะ
ตอนนี้มันไม่ยิงกันแล้ว
จากแอดแอนก็รอฟังข่าวดีค่ะ
อ่า
มาฟั
นะเ
แต่เราไม่
ง
สียงดังดีรวมพลังค่ะนานๆเจอกัน
ได้ไปเรายังไม่ทำคลิปเรา คลิปเขมรเรายังไม่ทำ
ครับจังไรครับ
เหรอมันก็อยู่แถว
แต่แอดแอนก็ไม่กล้าเสียงดังเท่าไหร่นะคะ
ลาวกับเขมรมันติดกัน
เราทำแต่
เดี๋ยวมา
เพราะว่าเจ็บคอ
คลิป
ติดตาม
ด้วยไม่กล้าเสียงดังเจ็บคอ
เหรอ
หลังไปดิ
ก็พยายามอมลูกอมไปด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ไลฟ์สดคุย
เพราะว่า
เทป
กับ
มันจะ
เสียง
FC
สู้กันแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่รุนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไปเรียกผมดิเดี๋ยวผมพาไป
คิดถึงเธอ
ช่องบกใช่ไหม
นะคะคลิปก็ลงไป5 คลิปแล้ว
พี่นันทนาสวัสดีครับ
ช่องบกช่องอานม้าเดี๋ยวพาไป
นะคะแต่ว่าอาจจะลงช้านิดนึง
ช่องบกช่องอานม้า
โอ้พี่มนต์พิเศษจะบอกอ๋อพี่มนต์พิเศษจะบอก
นะเพราะว่าสัญญาณมันอาจจะไม่ค่อยดีเนาะ
มันใกล้กับปราสาทตาเมืองธมไหม
โอ้ขอบคุณครับผม
เขารู้ได้ไงคะว่าน้องแอนนักข่าวนะคะ
อันขอบคุณสำหรับข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ
ใกล้ไหม
อ๋อ
ผมที่ให้ผมได้สแต็กนะครับผม
เขารู้กันอยู่แล้วค่ะ
พอเหลียวมาให้เอาสแต็กมาสั่นมาพี่น้องเลย
นะเขารู้กันแล้วเพราะว่าเขาติดตามการตัดสินคดีลุงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเขาก็ตามอยู่ค่ะ
นะสแต็กกันเอาสแต็กกับสแต็ก
นะคะ
สวัสดีครับผมวันระดับคุณ
แอนพี่ตื่นแล้ว
มันใกล้กับปราสาทไหม
น่ารัก
จ้ะตี 5ตื่นเลยเด้อตื่น
ปราสาทตาเมืองธม
นะครับแล้วก็รถสตอรี่นะครับผม
เลยค่ะเดี๋ยวรอฟังข่าวดีกัน
สวัสดีครับขอบคุณครับผม
นะเราก็จะพาลุงกลับบ้าน
เอามาผู้ใด
อ๋อ
กลับจำปาดงนะคะ
อยากสแต็กน้ำข่อยนะครับผมนะครับข้าวเหนียวหมู
เขาอยู่อุบล
ยก
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
ของเราเนี่ย
ช่องลุงพลป้าแตนไม่ได้ขึ้นไลฟ์เหรอ
ใช้สติ๊กเกอร์
และอุบล
แอนนะคะ
ใช้
มันใกล้ปราสาทอะไรอ่ะ
ป้าน่าจะลืมโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมา
สติ๊กเกอร์คือบ่เห็น
มันมีปราสาท
ท่านทนายจะตกใจ
นะคะบรรยากาศเป็น
แต่ช่อง
ตื่น
ไงบ้าง
ของลุงอยู่กับบ่าวมืดอยู่เลย
เค้ก
นะคะ
อันพิจารณาแล้วชิ้นแล้วล่ะครับ
แต่ช่องมนโอมอยู่กับบ่าวมืดบ่าวมืดอาจจะถ่ายคลิปอยู่หรือว่าอาจจะขึ้นไลฟ์ก็ยังไม่แน่ใจนะ
แอดคิดใจ 500 โอ้คิดโอ้ 509 เหรียญ
FC นะ
กดไลค์ไม่ขึ้นทุกช่องเลยนะคะกดไลค์ไม่ขึ้นทุกช่อง
ผมนี่ศูนย์เหรียญ โอ้ยแบ่งมาแล้วแบ่ง
เบิ้ง
อ้าวเหรอคะ
มาแล้ว
เบ้าหนาแน่
แต่ยอดไลค์เดินอยู่นะยอดไลค์เดินอยู่
หน้าตาบ่ดีตรงนี้ก็
ขอบคุณนะคะน้องแอนดีใจที่ทุกท่านมา
เบิ้งเบ้าหนาแน่เบิ้งเบ้าหนาแน่เบ้าหนา
ไง
รัก
ฟ้าประธานเลยนะ
นะคะ ขอให้ลุงยกนะคะขอบคุณมาก
509เหรียญ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
หมดจริงตัวนั่นเดียว
นี่นะคะบรรยากาศ
509เลยเหรอ
509 เหรียญ
นะอีกครั้ง
US
เหรียญอะไรอ่ะ
หนึ่งเนาะ นานมากเลยเนาะที่เรา
เหรียญ
หรือว่าเรียว
ไม่ได้มาอุ้ย
แดงจึ้งกูเลย
เหรียญ
อ๋อเหรอ
นาแต่อยู่ด้านในนะคะนาแต่เข้าไปอยู่ด้านในแล้ว
โอ้ยมันอยู่ไกล มันอยู่ไกลแต่เรา
มีนาแต่มาถ่าย
เรานี่
ได้ตั้งแต่ขึ้นที่แรก
มานะคะนาแต่มาถ่าย
ทำ 4 เดือนก็ยังไม่ผ่าน100 เหรียญเลย
เนาะ
ผ่านเที่ยวที่แล้วนี่คุณกันที่มาซื้อสติกเกอร์
พี่ดีใจจังทุกคนยังรักและเป็นห่วงลุงนะคะคุณบวร
นี่นะคะ
อ๋อแสดงว่าสะสม
ดูนะคะ
ขอบคุณมาก
มาเยอะแล้วสิ
นะเอสเอ็นก็ดีใจที่ FC ยังเหนียวแน่น
มันทำได้
ไม่
โอ้
นะคะ
ของเก่ามาสะสม
คน6,000 แล้ว
คุณ BE นะคะสวัสดีจ้าดันดัน1,000
คน6,000แล้ว ลงไปแล้ว
ไลค์นะคะขอบคุณ
นี่นะคะ
ลงไปแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้คือไม่
มาก ค่ะ
ดู
ครบอ่ะ
ดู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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่จันทนา
ดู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 ฮะ
FC นะ
ไม่เห็นมานาน
สองไม่
เข้ามาอยู่ได้
ตาสติ๊กเกอร์เกือบ20,000 มาสั่นมาโอ้ธรรมดาละคนหน้าตา
เหรียญขอบคุณนักกีฬา นี่ไง
นี่นะ
ดีนะ
เข้าไปฟังข้างในเห
คะเป็น
เนี่ย
รอ
บรรยากาศนะคะ
คนดูช่องเขาเป็นพัน
อ๋อไม่ใช่
นี่นะ
แล้ว
ค่ะนาแต่เข้าไป
เรา
นี่
อยู่ข้างใน
อิจฉามากเลย
แม่จะไอ้ค่าน้ำมันรถแม่
เข้าไปนั่งอยู่ข้างในค่ะแต่ไม่ได้เข้าไปด้านในเพราะว่าด้าน
ก็
เหรียญขอบคุณ
ในก็จะมีแค่เฉพาะ
คุณปอนคุณมาลิ
หนึ่งคนค่ะที่เข้าไปได้ นะเข้าไปพร้อมกับลุงแค่หนึ่ง
ไม่แล้ว
คลิปนี้
คน
แต่แม่จะกรุณา
ก็ประมาณนี้นะคะ
ส่วน
ชิดไม่ทักไปเลยล่ะ
สวัสดีค่
ฝั่งนู้นก็จะ
โอ้ล
ะ
ได้แค่หนึ่งคน
ลิตาสวัสดีครับ
สาม